สวัสดีชาวยูทูบเบอร์และก็ท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Talking TV แล้ววันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม Call of Duty Warzone นะครับ ซึ่งหลายคนก็กำลังรอเกมนี้อยู่นะ และก็กำลังสงสัยนะครับว่าเกมนี้มันจะเปิดให้เล่นเมื่อไหร่กันแน่นะครับ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเกมนี้ก็กำลังจะเปิดให้เล่นนะครับ แต่ก็โดนเลื่อนนะครับ คือเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับ แต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าเกมระดับนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนานานหน่อยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเกมนี้น่าจะออกมาดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาใช้เวลาในการพัฒนาค่อนข้างนานเลยนะ ซึ่งล่าสุดเกมนี้ก็เปิดให้โหลดแล้วบน Play Store Australia นะครับ ซึ่งใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ซึ่งข่าวล่าสุดก็บอกว่าเกมนี้จะเปิดให้เล่นประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะ ในเดือนมิถุนาคมถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งช่วง สอง เดือนนี้เราก็จะต้องจับตามองให้ดีนะครับ เพราะว่าเกมนี้อาจจะเปิดตัวให้เล่นแล้วก็ได้นะครับ และก็เปิดให้โหลดทั่วโลกเลยนะ ซึ่งล่าสุดเกมนี้ก็ถือว่าเพิ่มอะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิกที่พัฒนาขึ้นนะครับ และก็เรื่องของอาวุธปืนต่างๆนะครับ รวมไปถึงพวก map อะไรแบบนี้นะ ซึ่งใครที่เป็นแฟนเกม Call of Duty ก็น่าจะรอกันมานานแล้วนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมก็รอเกมนี้มานานอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งผมก็อยากเล่นเกมนี้มากๆเลยนะครับ และผมก็รอให้เกมนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการสักทีนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกมนี้เขาจะเลื่อนอีกหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็ภาวนาให้เขาไม่เลื่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเลื่อนเองเนี่ยผมจะรู้สึกผิดหวังมากๆเลยนะครับ เท่าที่ผมไปอ่านคอมเมนต์ต่างประเทศมาเนี่ยฝรั่งเขาก็บ่นกันนะครับว่าเฮ้ยทำไมเลื่อนอีกแล้วอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ว่าฉันไม่รู้สึกตื่นเต้นกับเกมนี้อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับ <laughs> คือแบบรอนานจนรอไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ผมก็มั่นใจนะครับว่าเขาต้องทำออกมาได้ดีแน่นอนนะครับ คือแบบใช้เวลาพัฒนานานขนาดนี้นะครับ ซึ่งของดีเนี่ยเราก็จะต้องรอกันหน่อยนะครับ และถ้ามีข่าวสารอัปเดตยังไงผมก็จะมาแจ้งข่าวอีกทีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.